ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาไปรีวิวเครื่องบินรบที่น่าตื่นเต้นมากๆ นั่นคือ RTAF6 รุ่นปี 2025 เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพอากาศไทย ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารภายในประเทศ เราจะพาไปชมรายละเอียดกันแบบเจาะลึก ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะภายในห้องนักบินไปจนถึงราคาค่าตัวของมัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ RTAF6 มาในรูปทรงล้ำยุคที่ถูกออกแบบมาให้ลดการตรวจจับจากเรดาร์ มีการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และโครงสร้างที่มีเหลี่ยมมุมแบบพิเศษ เส้นสายของตัวลำที่เพรียวลงช่วยลดแรงต้านอากาศ และเพิ่มประสิทธิภาพในการบินตัวลำสร้างจากวัสดุคอมโพสิตผสมไทเทเนียมและไฟเบอร์คาร์บอนทำให้มีความแข็งแรงแต่เบาปีกและลำตัวถูกออกแบบให้ต่อเนื่องกันเพื่อเพิ่มแรงยกและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น หางเครื่องแบบคู่นั้นเอียงทำมุมเพื่อเพิ่มการควบคุมทิศทางและยังช่วยลดการตรวจจับอีกด้วย ขนาดลำตัวมีความยาวประมาณ 15 เมตร และปีกกว้างประมาณ 10 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมมากทั้งในด้านประสิทธิภาพและความคล่องตัว หลังคาห้องนักบินเป็นแบบชิ้นเดียว ทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตที่แข็งแรง ให้มุมมองกว้างและปลอดภัย มาต่อกันที่เรื่องสมรรถนะซึ่งต้องบอกเลยว่า RTAF6 นั้นน่าประทับใจมากเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่พร้อมระบบ Afterburner ช่วยให้เครื่องบินทำความเร็วได้ถึงแมท 2.1 หรือประมาณ 2 เท่าของความเร็วเสียง อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักดีเยี่ยม ทำให้สามารถเร่งความเร็วและไต่ระดับได้รวดเร็วมาก น้ำหนักบินขึ้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 18,000 กิโลกรัมรองรับอาวุธและเชื้อเพลิงได้หลากหลาย ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ช่วยให้การบินมีความแม่นยำสูงไม่ว่าจะเป็นการบินความเร็วสูงหรือการทำภารกิจซับซ้อน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในก็ล้ำสมัยมาก เช่นเรดาร์ AESA ระบบค้นหาเป้าหมายด้วยอินฟราเรด และระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยป้องกันตัวเองจากการโจมตี เครื่องบินลำนี้มีพิสัยปฏิบัติการรบกว่า 1,000 กิโลเมตร และสามารถเติมน้ำมันกลางอากาศได้ด้วย รองรับอาวุธทั้งระยะใกล้และไกล ไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีหรือระเบิดแม่นยำสูง ทำให้สามารถรับมือทั้งภารกิจโจมตีและป้องกันทางอากาศได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อพูดถึงภายในห้องนักบิน RTAF6 ก็ไม่น้อยหน้าคอกพิทเป็นแบบ Glass Cockpit ที่ล้ำสมัยมีหน้าจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของนักบิน มี HUD หรือหน้าจอแสดงผลบนกระจกหน้าช่วยให้เห็นข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตา ระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ทำให้นักบินควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องปล่อยมือ ระบบสั่งการด้วยเสียงและการแสดงผลแบบเสมือนจริงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ เบาะนั่งเป็นแบบดีดตัวอัตโนมัติ ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่ใช้เวลานาน และปลอดภัยในกรณีฉุกเฉินระบบควบคุมอุณหภูมิออกซิเจน และหมวกนักบินพร้อมระบบเล็งเป้า ก็ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวทำให้ห้องนักบินของ RTAF6 เป็นหนึ่งในห้องนักบินที่ล้ำที่สุดในยุคนี้